ทำไมเราต้องสนใจด้วยครับว่าพระเจ้าจะมีหรือไม่มีจริงโอเคคือผมขอตอบสั้นๆอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าการที่เราเข้ามาตอบได้นะครับว่าต้นกำเนิดของเราเนี่ยมาได้อย่างไรเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดจุดยืนของเราและความเป็นอยู่บนโลกใบนี้ครับตลอดประวัติศาสตร์เราก็คงรู้กันดีนะครับว่ามนุษย์เนี่ยได้มีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนิยามของศีลธรรมหรือก็คืออะไรคือบรรทัดฐานของความดีและความชั่วฝ่ายที่เชื่อพระเจ้าบอกว่านิยามของความดีและความชั่วอะไรดีอะไรชั่วบนโลกใบนี้เนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์สูงสุดในการเข้ามาให้คำนิยามตรงนี้เนี่ยก็คือผู้ที่สร้างเราสร้างโลกและผู้ที่เป็นเจ้าของจักรวาลจะรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีอะไรชั่วสำหรับมนุษย์ดังนั้นมันจึงจะต้องเป็นนิยามที่เป็นสากลหรือก็คือไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแต่ทว่าในทัศนะของผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยจักรวาลนี้โลกนี้ชีวิตนี้เนี่ยไม่มีผู้สร้างพวกเราเนี่ยเป็นเพียงอุบัติเหตุทางธรรมชาติอันมืดบอดและก็เกิดขึ้นผ่านกระบวนการวิวัฒนาการดังนั้นเนี่ยเป้าหมายการมีชีวิตอยู่นิยามความดีและความชั่วเนี่ยมันไม่ได้มีใครเข้ามากำหนดเอาไว้ล่วงหน้าให้กับพวกเราอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของชีวิตสิ่งที่เป็นศีลธรรมอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยมนุษย์มีหน้าที่ที่จะเข้ามาเพื่อที่จะให้คำนิยามกันเองและตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ได้ขัดแย้งกันอย่างมากมายถึงนิยามของความดีและความชั่วนักปรัชญาแต่ละคนพยายามเข้ามาที่จะเสนอว่าทฤษฎีของตนเองเนี่ยสามารถกำหนดนิยามความดีและความชั่วได้ดีกว่าอย่างไรของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการให้ทัศนะที่แตกต่างกันไปถึงนิยามของความดีและความชั่วดังนั้นเราจึงอาจกล่าวได้ว่าศีลธรรมของผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นศีลธรรมที่ไม่ได้คงมั่นที่ไม่ได้มีความจริงแท้แน่นอนเพราะมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลายุคสมัยค่านิยมตามแต่ละปัจเจกบุคคลพวกเขาไม่อาจกล่าวได้ว่าศีลธรรมของพวกเขาที่กำหนดขึ้นในวันนี้จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีอยู่แค่ในโลกของศาสนาดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือว่าศีลธรรมอันจริงแท้แน่นอนในทัศนะของ atheist เนี่ยมันจึงไม่มีอยู่จริงตั้งแต่ต้นเพราะมันเป็นแค่คำนิยามชั่วคราวของยุคสมัยอย่างเช่นในวันหนึ่งเนี่ยในกรณีของ incest รักร่วมสายเลือดเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถูกยอมรับกันในหลายประเทศแล้วนะครับหรืออย่างน้อยๆก็คือไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายและแน่นอนดังนั้นในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ incest เนี่ยถูกยอมรับได้เหมือนกับที่วันนี้เรายอมรับ แอล จี บี ที อันนี้ก็คือตัวอย่างเป็นต้นนะครับถึงความไม่แน่นอนของศีลธรรมของพวกเขาและอีกท่านประการสำคัญเนี่ยคำอธิบายของ atheist ถึงต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยก็คือไม่มีพระเจ้าที่เข้ามาสร้างชีวิตและกำหนดกรอบนิยามอะไรให้กับชีวิตดังนั้นสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เนี่ยมันจึงเป็นเพียงผลลัพธ์จากอุบัติเหตุทางธรรมชาติจากปฏิกิริยาของสารเคมีที่ดำเนินต่อเนื่องมาตลอดหลายพันล้านปีของโลกหรือก็คือทฤษฎีวิวัฒนาการดังนั้นแล้วเนี่ยในกรอบคิดของพวกเขาเนี่ยหากเราจะกำหนดกรอบนิยามศีลธรรมตามวิวัฒนาการหรือตามกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยนะครับธรรมชาติไม่ได้เข้ามาบอกอะไรเราเลยนะครับว่าอะไรดีอะไรชั่วธรรมชาติไม่ได้บอกนะครับว่าการที่ฮิตเลอร์เนี่ยฆ่าคนหกล้านคนเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวหรือดียังไงธรรมชาติไม่ได้บอกเรานะครับว่าการที่เหมาเจ๋อตุงเลนินสตาลินพลพตเขมรแดงที่ได้ฆ่าชีวิตรวมๆกันไปเนี่ยก็หลายร้อยล้านคนเนี่ยนะฮะธรรมชาติไม่ได้บอกเรานะครับว่าคนเหล่านี้ควรที่จะถูกเรียกว่าคนชั่วหรือคนดีอย่างไรธรรมชาติไม่ได้สนใจเรื่องของคำว่าดีหรือไม่ดีโดยเฉพาะในมุมมองของวิวัฒนาการเนี่ยธรรมชาติสนใจแค่เพียงว่าใครเหมาะสมที่จะอยู่รอดหรือไม่อยู่รอดและสืบพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเองต่อไปตามกระบวนการวิวัฒนาการซึ่งถ้าหากเรามองมุมมองนี้เนี่ยเราก็อาจจะกล่าวได้นะครับว่าโจรที่ข่มขืนผู้หญิงหนึ่งร้อยคนเนี่ยคือผู้ที่เหมาะสมที่จะอยู่รอดในการดำรงสายพันธุ์เนื่องจากว่าเขาได้ทำหน้าที่ทางธรรมชาติในการ reproduction หรือคือการสืบเผ่าพันธุ์ของตัวเองต่อไป ได้ดีกว่าชายคนอื่นๆในสังคมที่ระงับอารมณ์ของตนเองซึ่งชายคนนี้เพียงแค่ฉีกกรอบศีลธรรมและทำตามธรรมชาติทางวิวัฒนาการของตัวเองเท่านั้นอันนี้เราไม่ได้พูดถึงในแง่ของกฎหมายนะครับเราพูดถึงในเชิงของวิวัฒนาการตามธรรมชาติจริงๆเช่นนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะต้องบอกว่าโจรข่มขืนผู้หญิงร้อยคนคนนี้คือผู้ที่ survival for the fittest หรือก็คือผู้ที่เหมาะสมที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปทางวิวัฒนาการได้ดีกว่าคนอื่นๆในสังคมที่สืบพันธุ์ได้แย่กว่าเขาธรรมชาติไม่ได้สนใจนะครับว่าการกระทำของเขาจะดีหรือไม่ดีและอีกทั้งมันยังมีเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงของฆาตกรรักร่วมเพศกินเนื้อคนที่เขาชื่อว่าเจฟฟี่ดาเมอร์เขาก็ได้ให้การสัมภาษณ์นะครับว่าในตอนที่เขาทำไปตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นผลพวงมาจากการที่เขาเนี่ยมีมุมมองหรือโลกทัศน์ต่อโลกนี้เนี่ยว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพียงผลลัพธ์จากปฏิกิริยาทางเคมีและอุบัติเหตุทางธรรมชาติอันมืดบอดและก็เกิดการวิวัฒนาการกันมาจนเป็นมนุษย์ดังนั้นแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการรวมตัวกันของสารเคมีหรืออะตอมด้วยเหตุนี้การที่เขาฆ่าคนไปเนี่ยจากมุมมองของผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือพวกสสารนิยมเขาก็ต้องบอกว่าการฆ่าคนเนี่ยมันก็เป็นแค่เพียงการเปลี่ยนแปลงสภาพของสสารจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งและมุมมองทางวิวัฒนาการแบบสสารนิยมเช่นนี้เองจึงทำให้เขาเนี่ยได้ก่อเหตุในตอนนั้น
The theory of evolution is truth, that we all just came from uh, the slime, and when we died, you know, that was it. There was nothing. So it, the whole theory cheapens life.
ธรรมชาติไม่ได้เข้ามาบอกนะครับว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีธรรมชาติไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านั้นดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยต้องออกค้นหาคำตอบอย่างสุดความสามารถว่าต้นกำเนิดของเราเนี่ยมีมาได้อย่างไรเรามาที่นี่ทำไมและเรากำลังจะไปไหนคำตอบของคำถามเหล่านี้นี่เองครับมันจะเข้ามากำหนดจุดยืนและความเป็นไปของชีวิตมนุษย์บนโลกใบนี้และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจำเป็นที่ต้องพิสูจน์ถึงการมีอยู่จริงของพระเจ้าและการที่พระเจ้าเนี่ยได้ประทานข้อกำหนดบทบัญญัติมาให้กับมวลมนุษย์ไว้แล้วเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยเลือกที่จะปฏิบัติตามสลายความขัดแย้งในทัศนะที่หลากหลายของมนุษย์และกลับเข้ามาตามนิยามบทบัญญัติทางศีลธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเจ้าของจักรวาลเจ้าของโลกเจ้าของชีวิตเราเนี่ยได้กำหนดขึ้นซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไปตามค่านิยมของสังคมครับและนี่ก็เป็นคำถามใหญ่ๆที่ผมฝากให้ไปคิดหน่อยแล้วกันนะครับ